สวัสดีเพื่อนๆชาวบูมบีชทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับพอดีท่านโน้ตนะฮะอยากให้ ทำคลิปของบ้านเล็กบ้างนะฮะก็บ้านนี้ก็เลเวล53 อย่างที่เห็นนะครับ จะลองดูนะครับว่าจะบุกได้ แค่ไหนยังไงขออนุญาต boost นิดนึงครับ แค่นี้คงพอมั้งครับ ผมสายประหยัดนะฮะก็ ประหยัดนิดหนึ่งอีกอย่างนะครับก็ ต้องขอบคุณท่านโน้ตนะครับที่ เติมโปรให้นะครับขอบคุณมากครับเหลือ28วันนะฮะ โอเคครับ มาเรามาประเดิมฐานแรกกันดีกว่านะฮะ ใครก็ไม่รู้พี่จีนนะครับ ไปครับ โอ้ จีน้อยนิดนึงนะฮะผม <coughs> อาจจะไม่ชินนะครับ เส้นทางเดินอันตรายนิดนึงนะฮะแต่ก็จะลองดูครับ โดนไปนิดหน่อยนะครับ เรียบร้อย <coughs> โอ้ เคยเล่นแต่การโบส มีมากนะฮะ อันนี้น้อยกว่า ID หลักนิดนึงเลยไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ นี้มันให้เลเวลแบบ 68 มาเลยนะ 70 แล้วด้วยนะฮะ โอ้โห มันจะให้เราเล่นไหมเนี่ย โอ้โห ได้ครับ เดี๋ยวเราจะหยาม คนเลเวลสูงๆหน่อยนะครับ โดยการซัดเลยนะฮะ ขอดูเส้นทางเดินสักครู่นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ แหม จะมีระเบิดซ่อนอยู่อีกไหมเนี่ย ชอบซ่อนระเบิดนะครับพวกนี้ <laughs> ไม่ประมาทดีกว่า ประมาททีไรนี่ตายทุกทีนะฮะ เสียวจะโดนช็อกไม้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ไม่โดนนะครับ รอด โอ้ ลืมไปเลยนะครับว่ามีเลเซอร์นะฮะ เมื่อกี้เกือบไปนะครับ ดีว่าเลเซอร์ออกข้างไปนะครับ ไม่งั้นนี่ เสียหายหลายแสนนะครับ อันนี้ไม่รู้บ้านใครนะฮะ โอ้ชื่อภาษาอังกฤษนะฮะ โอเคครับ โดนแน่นอนครับแบบนี้นะฮะ บ้านเล็กนะครับ ต้องคิดเยอะๆหน่อย <laughs> เพราะว่า พลังงานของเรือน้อยนะฮะ โอ้โห เหลือ 130 แล้วเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยว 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 ใช้เปลืองไปหน่อยนะครับ โอ้ งั้นไหนๆก็ไหนๆ ขออีกอันแล้วกัน แหม มันจะเพิ่มมาสักเท่าไหร่กันเนี่ยฮะ โอ้โห เพิ่มมาอีกนิดเดียวนะฮะ บ้านใครไม่รู้นะครับ Shadow นะฮะ เดี๋ยวจะทำให้เหลือแค่เงาเลยนะฮะ โอเคครับ อย่างนี้ค่อย เอา ปาด ปืนลั่นนะฮะ <laughs> แหม หลายทีแล้วนะ บ้านนี้ ยังไง ยังไง สงสัยเล่นของไว้หรือเปล่าเนี่ย โอเค วิธีการเดินต่างๆนะครับ ก็หลายๆคนก็เลียนแบบเอาก็ได้นะฮะ ผมอะไรนะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะฮะ อยากเดินอยากก๊อปปี้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่านี่เป็นเกมนะฮะ เราเล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับ อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะฮะ โอ้ มีบูมไม้ซ่อนอยู่นะครับ ร้ายกาจจริงๆ เรียบร้อย ตายไปแค่หนึ่งตัวนะครับ แหม มีความร้ายกาจนะฮะ ซ่อนบูมไม้ไว้นะครับ อันนี้จนเหลือเกินนะฮะ บ้านนี้เป็นบ้านที่ไม่ค่อยได้ทำการบุกสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเอาไว้ใช้ลงแต่ TF นะฮะ เอาออนอยู่ โอ้โห นี่ก็จนเหลือเกินนะฮะ แล้วดูนะฮะ ให้เลเวลนี่ต่างกัน 10 กว่าเลเวลนะฮะ แหม มันจะ เราดูจนเหลือเกินนะฮะ ป๊าด โอเค อย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย โอเคครับ ลุยกันเลยนะฮะ ตรงนี้ให้เป็นจุดสังเกตนะฮะ หลายๆคน เขาจะชอบมาวาง พวกสิ่งก่อสร้างที่เป็น 4x4 นะฮะ ใหญ่ๆนะฮะ วางไว้ตรงนี้เพื่อให้เราเดิน ลำบากนะครับ แต่เราก็มีวิธีก็คือ เดี๋ยวเราจะเดินมาตรงนี้ สั่งเดินมาตรงนี้นะฮะ ต้องระวังอันนี้ให้ดีนะฮะ ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้น เอาเลยครับ คิดแล้วมาเดินมาหลังตรงนี้ เลยดีกว่านะครับ อีกอันแล้วกัน สั่งให้เดินชิดกำแพงมากที่สุดนะฮะ เห็นไหมฮะ จะสังเกตว่า จะเดินค่อนข้างเป็นระเบียบมากนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีซูแตกแถวแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะ เรียบร้อย <coughs> มีท่านโน้ตเซลนะฮะ เดี๋ยวกำลังทำคลิปอยู่พอดีเลยนะฮะ กำลังพูดคุยนะฮะ ให้เกียรติท่านโน้ตนะฮะ เพราะว่า ID นี้จริงๆแล้วเป็นของท่านโน้ตมาก่อนนะครับ ก็ จะฮุบเป็นของตัวเองเลยมันก็ ยังไงอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นก็เล่น ด้วยกันได้นะฮะ ไม่ซีเรียสนะฮะว่าโอ้ต้องเป็นของคนใดคนหนึ่งนะฮะ เล่นแบบนี้โอ้สนุกกว่านะฮะบางทีช่วยเหลือกัน หมายถึง ID หลักเนี่ย มีอยู่แล้วนะฮะของทุกๆคนอันนี้เป็น ID ที่ ท่านโน้ตสร้างขึ้นมานะฮะผมก็อยากให้ เล่นเล่นด้วยกันนะฮะ มันจะดูแหม ยังไงดีล่ะบอกไม่ถูกนะฮะ <coughs> เอาเป็นว่าอยู่ดีๆยึดมาเป็นของผมเลยเนี่ยไม่ใช่ผมแน่ๆนะฮะ เปลืองควันดีจริงๆผมเล่นเนี่ยนะ โอ้ว่าแต่ <laughs> โปรโมทให้ผมเลยนะท่านโน้ตนะ ร้ายกาจจริงๆโอ้โหดูนะฮะให้แต่ละเลเวลมาเนี่ยนะฮะ เราก็เลเวลแค่53นะ อันนี้น่าจะเป็นปัญหาที่หลายๆคนเจอผมเชื่ออย่างนั้นนะเนี่ยถ้าให้มา40กว่าอย่างเงี้ยพอเข้าใจได้นะฮะ แหมนี่ล่อ69กับ53แหม มันจะไปด้วยกันได้ไหมเนี่ยนะ แต่ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายดีนะฮะ คนเลเวลน้อยๆนะครับให้ลอง อาจจะประสบปัญหาช่วงแรกนะฮะว่าเฮ้ยโอ้โหให้มาอย่างนี้ เราจะ ไปสู้เขาได้ยังไงล่ะโอ้โหดูสิอย่างนู้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ จริงๆแล้ว มันมีวิธีการนะฮะสู้ได้นะอย่างที่ผมทำอยู่เห็นไหมฮะ ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเคยทำมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะฮะ ผมเลเวลแค่ประมาณ40กว่าแต่เจอแบบ68อย่างเงี้ยนะฮะ ก็ยังสู้ได้นะฮะในความเป็นจริง ซึ่งถ้าทุกคนไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยก็น่าจะยังมีนะฮะ เสียวโดนล็อกยิงนะฮะเพราะว่า ใกล้เหลือเกินนะฮะ เราเล่นกันบ่อยๆอย่างนี้นะครับ คือเราจะรู้จังหวะรู้อะไรเองนะฮะอีกหน่อยนะครับ ป้าบเรียบร้อยนะครับไปอีกหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ หลาย อาจจะหลายๆคนอาจจะงง เอ๊ะทำไมมี ไอเทมแปลกๆล่ะ อันนี้มันเป็น โปรโมชั่นไม่ใช่ เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ เขา ให้มาเล่นๆนะฮะละกัน คนทำเกมนะฮะ ก็ สัปดาห์นี้อาจจะเป็น ตัวคริตเตอร์ตัวรักษานะฮะ โอ้โห ให้39มาอย่างนี้ก็ จัดเลยครับ อย่างนี้ก็ กินหมูแน่นอนนะฮะ จัดเลยครับ จัดไปครับแบบนี้ชิวๆนะฮะ <laughs> พี่จีนนะฮะ ตั้งชื่อพี่จีนนะฮะ อย่างนี้ โอ้โห ขอกินเลเวลเด็กก่อนแล้วกันนะครับ ท่านตีนะครับ <coughs> แหม น่าคิดนะฮะ น่าคิด <laughs> แหม คิดมากไปหรือเปล่า <laughs> รายการกินเลเวลเด็กนะครับ งานนี้ยิงแหลกครับ ยิงแหลกนะฮะ ยิงเข้าไปนะฮะ แบบนี้ ไม่ปล่อยให้หลุดลอยนะฮะ อย่างนี้ จะเห็นผมเดินชิวๆอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะว่า ชิวๆหมายความว่าเอ๊ะรู้ได้ไงว่าป้อมนั้นป้อมนี้ยิงไม่ถึงนะฮะ ด้วยความที่ เล่นมาสักพักใหญ่ด้วยแหละครับนะฮะมันก็จะเกิดความ เคยชินละกันผมไม่อยากใช้คำว่าชำนาญนะฮะเพราะผมก็ไม่ได้ ชำนาญแหมระดับประเทศขนาดนั้นนะฮะ เราจะเกิดความเคยชินนะฮะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ <coughs> บ้านนี้ไม่ได้เล่นนานนานอ๋อ นะฮะ ทักทายหน่อยนะฮะ ทักทายแล้วเราก็ไปยิงบ้านอื่นก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยกลับมาทักทายนะฮะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งฐานนะครับ เล่นบ้านเล็กอาจจะ พากได้ไม่มากนะฮะ เพราะว่าใช้สมาธินิดนึงครับมีใครตอบรับมาแล้วนะครับ ท่านโน้ตอาจจะยังไม่รู้ตัวนะฮะว่า ตอนนี้อัดคลิปไปด้วยนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยว อาจจะได้ดู ตอน เอาคลิปลง YouTube แล้วนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับท่านโน้ตเป็น คนดังมีชื่อเสียงนะฮะ <laughs> ที่สำคัญฝีมือดีด้วยนะครับ น่าจะไม่โดนฮะอันนั้น เอ๊ะ เหมือนควันหลุดนะฮะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะครับ แหม แล้วผมอัพไปเอ้ยไอ้นี่ไปตั้งเยอะจะอัพอะไรดีล่ะโอ้โห ท่านโน้ตอัพรถถังไว้อยู่นะฮะ มันก็เต็มแล้วนะต้องรออัพ <laughs> โอ้โหมันก็ต้องรออัพอย่างอื่นนะแหม อันนี้อัพบ้านเสร็จแล้วจะมีอะไรใหม่ๆมายังไม่รู้นะฮะเดี๋ยวต้องลองดูลองดูเลยแล้วกันนะฮะ อ๋อมีอันนี้มาอีกน้อยหนึ่งนะฮะ อ๋อ <coughs> ช็อกไมล์มาแต่แรกเลยอ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ ไม่รู้จะจัดยังไงนะฮะไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เอาไว้แบบ ทนโท่อย่างนี้แหละนะ โอ้โห แล้วผมจะอัพอะไรดีล่ะ จริงๆอัพอันนี้ได้นะ อันนี้ได้ไหมล่ะ อันนี้ก็5แล้วนะฮะ 10หมดแล้วมั้ง โอ้โห ดูยาก อันนี้ อีกทีเลเวล56นะฮะ อัพบ้าน เราก็ <coughs> คงต้องอัพ <coughs> อย่างอื่นไปก่อนนะฮะ อัพอันนี้ได้ไหม อ๋อ ขาดอีกนิดนึง งั้นเอาอันนี้แหละนะฮะ บ้านใครต่อดี โอ้ คลิป 50 ไม่ใช่ คลิป 24 25 นาทีแล้วนะฮะ อีกสักครู่ต้องตัดแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวจะเร่งนิดหนึ่งนะฮะ ต้องเร่งมือนะฮะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะครับ อย่างรวดเร็วนะฮะ คลิปใกล้ 30 นาทีแล้วนะฮะ 26 นาทีกว่าแล้วนะครับ 49 อีกแล้ว โอ้โห แต่จนเหลือเกินนะฮะ แหม เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน บ้านจนตอนนี้ข้ามไปก่อนนะฮะ นี่ก็ ยากแล้วแถมจนอีกต่างหาก เปลี่ยน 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 เวลาเหลือน้อยแล้วนะครับตอนนี้ ตายละ นี่ก็จนเหลือเกินนะฮะ แหม ไม่มีบ้านอื่นแล้วล่ะ ท่าทาง มีไหม อันนี้ดูดีหน่อยนะฮะ พอจะมีทรัพย์สมบัตินะ แมงป่องเหรอ จัดสิครับ รออะไร แหม ซ่อนไว้อย่างเนียนเลยนะฮะ นั่นไง เต็มเลย <coughs> ต้องมีตายกันบ้างแหละฮะ ตานี้นะฮะ แต่ก็ใช้โปรของท่านโน้ตให้เป็นประโยชน์นะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ โดนไปน้อยหนึ่ง ซ่อนระเบิดเก่งมากนะฮะ ผมก็ขี้เกียจชมซะด้วย ยิงซะเลย อย่างนั้นแหละ <coughs> โดนไป 5 ตัวนะฮะ อัพได้แล้วนะฮะ โอเคครับ 29 นาทีพอดีนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ครับที่รับชมนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับ เลียนแบบคลิป เลียนแบบวิธีการได้เลยนะฮะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะฮะ โอเคครับ สวัสดีทุกคนครับ